ในเช้าวันนี้นะครับก่อนอื่นนะคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเนาะ ก็ BTC ของเราก็ sideway อยู่ทั้งคืนนะครับอยู่ในกรอบ สองหมื่นสี่ร้อย กับ สองหมื่น นะครับเนาะก็ยังไม่ไปไหนครับรับได้ไว้ได้ทั้งคืนนะตอนนี้ก็อ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เริ่มขึ้นมาแล้วครับกำลังจะไม่รู้ว่าจะตัดขึ้นได้หรือเปล่านะตอนนี้นะจะตัดขึ้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้หรือไม่นะครับเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ อ่ะค่อนข้างแข็งอยู่นะครับนี่มีสามจุดนะครับนี่ตรงนี้นะครับแนวรับบวกกับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะอ่าตรงนี้ถ้าพักฐานได้นะเอาอยู่ที่โซน สองหมื่น นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับเนาะแต่ถ้าหลุดมาก็จะเสียทรงการขาขึ้นนะตอนนี้เราอยู่ในกรอบนี้นะ sideway นะออกข้างโอเคแต่ตอนนี้มันวิ่งเป็น channel ของ bull flag นะอ่า เมื่อวานที่ผมบอกไว้เออถ้ามันขึ้นมาแถว สองหมื่นสี่ร้อย อ่ะไม่ผ่านอาจจะต้อง short ลงไปก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะลงมา retest แล้วก็กลับมา sideway ที่เดิมแล้วก็ถ้ารับ สองหมื่น เอาอยู่ก็เป็นแนวที่น่าสนใจในการพิจารณาเข้าหน้า long นะครับเนาะอ่า สี่ชั่วโมงตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี มันอยู่ต่ำกว่า Signal Line เนาะ เออ ส่วนหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เริ่มเริ่มไต่ๆขึ้นมาแล้วไต่ๆมาแล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ไต่ขึ้นมาแล้วตอนนี้นะครับนะ สิบห้านาทียังไม่ตัดขึ้นนะ สิบห้านาทียังขาลงอยู่นะครับนะแต่ถ้าเราดูใน day นะ อ่าดูใน day ตอนนี้ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเบาบางลงนะครับเนาะไม่รู้จะรับอยู่หรือเปล่านะแต่ยังอยู่บนบน Signal Line นะแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังอยู่เหนือเส้นค่าห้าสิบนะครับก็ยังมีแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับนะตอนนี้นะครับเนาะก็ถ้ามัน sideway ออกข้างไปเรื่อยๆอ่ะยังไม่ไปไหนนะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะในการสะสมพลังนะของ BTC นะครับนะแต่ถ้า day มันหลุด สองหมื่น นะมันจะเสียทรงทันทีนะมันจะเป็นการปิดหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สี่เส้นอีกรอบนะครับ อ่าแล้วราคามันอาจจะดิ่งลงอีกทีนะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้าเข้าตอนนี้ก็พิจารณา เอส แอล ใกล้ๆนะครับเนาะ อาจจะลองไว้สามแนวตามที่ผมว่า อ่าตอนนี้ดีดขึ้นมาแล้วพยายามอยากจะขึ้นไปข้างบนนะถ้ามันกลับตัวมาได้มันต้องยืน สองหมื่นสี่ร้อย อ่ะผมให้ สองหมื่นสี่ร้อย ตรงเนี้ย สามร้อยเจ็ดเจ็ด สี่ร้อยนั่นนะครับนี่สี่ร้อยคือตรงนี้ คือมันต้องยืนบน สองหมื่นสี่ร้อย ให้ได้อย่างเงี้ย มันอาจจะทะลุไปหกร้อยแล้วมันก็มาพักตัวที่สี่ร้อยแล้วก็ถึงจะไต่ๆขึ้นไปนะถึงจะไกลไปขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็ยังถือว่าลงนะ อ่ายังเป็นขาลงอยู่นะตอนนี้ทำ pattern อยู่นะ แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะเขาเรียกไม่ทำ low ใหม่แล้วนะครับนี่เห็นไหม หนึ่งชั่วโมงไม่ยังยังถือว่าไม่ไม่ทำ low ใหม่นะ รับไว้เท่ากันนะครับนะ เออ แอบรับไว้เท่ากันเลยนะครับตอนนี้นะ สี่ชั่วโมงแอบตรงนี้ สี่ชั่วโมงก็ไม่ได้ทำ low ใหม่นะครับเห็นไหม นี่ สองจุดอันนี้อาจจะเหลื่อมมานิดนึงแล้วก็ดีดขึ้นไปเออ แล้วตอนนี้เข้ารูปแบบ นี่เหมือนจะสามเหลี่ยมแล้วนะตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นเส้นกดนะถ้ามันเบรกได้มันจะได้ยืนได้แล้วพุ่งขึ้นไปนะครับนะสำหรับ BTC นะครับก็ประมาณนี้ครับแผนวันนี้คือถ้าถ้าลงมาสองหมื่นเราอาจจะแอบแอบเข้าไปหน่อยแย่ๆไปก่อนเออถ้ามันยัง sideway มันก็จะดีดขึ้นไปนะครับเนาะส่วนถ้ามาที่เนี่ยสองหมื่นสามร้อยเจ็ดเจ็ดสองหมื่นสี่ร้อยอ่ะสองหมื่นสามร้อยอาจจะ ชิ่งขายไปก่อนเออแต่พอมันทะลุ สองหมื่นสี่ร้อย ได้เราอาจจะพิจารณา follow L ตามเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ BTC เนาะในวันนี้นะครับเนาะ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ตอนนี้ก็ระวังครับ ตอนนี้มันขึ้นมาที่แนวต้านแล้ว ถ้ามันเบรกได้ BTC ของเราก็จะร่วงลงไปนะครับเนาะ ก็ สี่ ชั่วโมงยังมีพื้นที่ให้ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับเนาะว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเปล่านะครับเนาะ ถ้ามันเบรกขึ้นได้มันก็จะมีเส้นเหลืองตรงนี้อ่ะขึ้นมาอีกต้านหนึ่งนะครับเนาะ เป็น channel ขาขึ้นของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับเนาะ ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมติมันเบรกได้ BTC เรายัง sideway ในกรอบ สองหมื่น ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เราก็ BTC ก็ค่อนข้างดีนะครับเอ่อเพราะว่ามีความแข็งแกร่งนะครับเนาะ ตรงนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมเป็น partner กับทาง Bybit นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชี Bybit ก็สามารถมาเปิดที่ลิงก์ของผมได้ แล้วก็สามารถเข้ากลุ่ม แล้วก็ได้รับฟรี ไปทำ quest ฟรีนะครับ ได้รับเหรียญยี่ สามสิบ USDT นะครับเนาะ เข้ากระเป๋าเป็นโบนัสเทรดนะครับเนาะสำหรับ Bybit ที่เปิดบัญชีลิงก์ผม แล้วยังมี Airdrop นะครับสำหรับผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม TikTok แล้วก็กดติดตามแฟนเพจ Facebook กดติดตาม YouTube แล้วก็กดติดตามก็จะได้รับ Airdrop ไปฟรีๆนะครับ อีก ยี่สิบห้า USDT นะครับ เป็นโบนัสเทรดเข้ากระเป๋านะครับ ก็รวมๆแล้วก็ ห้าสิบห้า USDT นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามและเป็น community ของ Sniper Shot Crypto ก็เข้ากลุ่มเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์อัปเดต วิเคราะห์แนวโน้มของเหรียญคริปโตนะครับทุกวันเลยนะครับนะสิทธิที่จะได้เข้านะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีบัญชี Bybit ก็สมัครแล้วก็เข้าร่วมในตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าจะมีกิจกรรมดีๆสำหรับ Bybit นะครับ ผมจะนำมาเสนอให้แก่ commu เราเป็นรายแรกๆเลยนะครับเนาะก็ฝากตรงนี้ด้วยครับเข้าบัญชี Bybit แล้วก็เข้าไปเทรดนะครับเนาะโอเค เงื่อนไขคือต้องฝากเข้าไป แปดสิบ US นะครับฝากเงินของเราแล้วก็เทรดปกตินั่นนะครับเนาะก็ก็ระยะเวลา สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า วันนะครับเนาะจะมีโบนัสเข้ากระเป๋านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รายละเอียดจะแจ้งไว้ในไลน์อีกทีนะครับเนาะไลน์อยู่หน้าโปรไฟล์